รับรองว่าแขกรับเชิญของฝนในคืนนี้เนี่ยฮามากๆค่ะ กับกูบ้าฮาไปเรื่อย แต่ว่าตอนนี้นะคะ ช่วงขอโชว์รออยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม หากคุณผู้ชมยังจำเขาคนนี้ได้ การจาก kanninich Channel คนที่มีความฝันอยากจะเป็น youtuber ของเมืองไทย กับผลงานเดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกโดยใช้ชื่อว่ากานเองหาเพื่อนกินข้าว เดี่ยวไมโครโฟนครั้งนี้จะเป็นยังไง และตัวเขาเองจะมีความรู้สึกอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามเมย์ไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างกับเดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกของเราในวันนี้คะ
ก็จะมีเตรียมสคริปต์นะครับ แล้วก็จะมีตัวแบบ staging กับตัวคลิปตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยครับ เรื่องของการ acting ทำยังไงถึงจะโอบอุ้มคนดูให้ฟังเราได้ เรื่องของเสียง เรื่องของพลังแบบ คือเวลาเราอยู่ใน YouTube เราพูดแล้วเราก็พักได้ใช่ไหมครับ แต่อย่างเงี้ยพูดปุ๊บเสียงหมดไม่ได้ คือต้องมีเรื่องของการวอร์มเสียง เนื้อหาก็จะมีแบบว่าย้อนกลับไปดูตั้งแต่ต้นเลยว่าเราทำคลิปมาได้ยังไง ก็ต้องมาดูว่าทุกวันนี้ชีวิตประจำวันเราเจอกับอะไรบ้าง เราแบบ มีเรื่องอะไรคิดบ้างอันไหนที่มันเรามาเล่นเป็นประเด็นได้ แล้วก็ตรงกับคอนเซปต์ของงาน
ค่ะเมย์ขอถามนะคะพี่ปอว่าทำไมถึงเลือกคุณกานต์มาทำเป็นเดี่ยวไมโครโฟนนะคะทั้งๆที่ก็มีคนใน
ได้เลยครับ
YouTube ตั้งเยอะตั้งแยะค่ะ
ครับเราอยากต้องการหาคนที่อินกับคอนเทนต์หรือเป็นตัวเขาเองจริงๆซึ่งหายากมากในสังคมซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยพอเราได้มีโอกาสคุยกับน้องเขาได้มีการคุยส่วนตัวว่าเฮ้ยทำ YouTube ครั้งนี้ทำเพราะอะไรยังไงจะทำมีเป้าหมายยังไงต่อไปในการทำคือเป้าหมายเขาค่อนข้างใหญ่มากแล้วก็เลยคิดว่าการเราทำเดี่ยวไมโครโฟนไหมเพราะอะไรเพราะการนั่งพูดอยู่ในคลิปอะก็คือเหมือนการเดี่ยวแต่เดี่ยวผ่านคลิปเอาคนในคลิปมาอยู่นอกคลิปซิ
สมัยเด็กๆนะครับผมเคยโดนคำหยาบที่หยาบที่สุดคำอะไรรู้ป่ะ คนหนึ่งอีกแล้ว ก็แล้วไง คนสุดท้ายครับ เป็นคำด่าที่สร้างสรรค์มากนะครับ ไม่ดี แต่มีวิชาหนึ่งนะครับที่ผม ชอบชอบชอบมากเลยนะครับ เป็นวิชา ชีวะ ตอนนั้นชีวะเราทำแลบนะครับ อาจารย์ก็ประกาศเลยครับ อาทิตย์หน้านะคะนักเรียนเราจะทำแลบอสุรจิกันนะคะ ไอ้ผู้ชายทั้งห้องเฮ้ยแลบอสุรจิเว้ย แล้วใช้อสุรจิ โหดปะ คำคมที่ผมชอบมากก็คือว่า ความฝันนะฮะ ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในฝันนะครับ แต่ความฝันคือสิ่งที่ทำให้เรา นอนไม่หลับครับผม ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ
ชื่นชมน้องกานต์มากครับที่เขา พูดได้ดีขนาดนี้ก็สนุกมากนะครับ
หนูชอบตอนที่ มาก <laughs> หนูรู้สึกว่ามันตื่นเต้นมาก
ก็เพลินมากเลยครับ แล้วก็มีเรื่องแอบทะลึ่งด้วยนิดหน่อย ซึ่งก็เป็นแบบแนวพี่กานต์เขาอยู่แล้วก็ผมก็ติดตามพี่กานต์เขาอยู่แล้วครับ
เป็นผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ที่เรารู้สึกว่าเขาเจ๋งดีแบบอยู่ๆเขาก็จับประเด็นที่เราแบบเฮ้ยเออมันจริงว่ะมาพูดกับเรา พี่เขาเป็นคนที่แบบเก่งอ่ะหรือชอบนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเดี่ยวไมโครโฟนครั้งแรกของkanninich เรียกได้ว่าฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียว คุณผู้ชมเองก็สามารถประสบความสำเร็จแบบนี้ได้เพียงแค่ตั้งใจและมีความมุ่งมั่นที่จะทำค่ะ วันนี้หมดเวลาของเมย์แล้วพบกันใหม่คราวหน้า ส่วนตอนนี้ไปชมไฮไลท์ช่วงต่อไปของรายการกันก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าว่าไม่ตลกไม่มีแต่ถ้าด่าก็มีเลย เอามาด่าเลย